สวัสดีทุกคนค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวอังคารจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิกนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวอังคารย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีสิงห์นะคะ วันที่ 26 ตุลาคมเนี่ย ดาวอังคารจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ย จนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 อยู่ที่พิจิกปุ๊บเนี่ย ดาวอังคารดวงเนี้ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือเป็นของตัวเอง มีความมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะ ทีนี้ของคุณเนี่ย ดาวอังคารอ่ะ เป็นเรื่องอะไร ดาวอังคารคุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุอยู่ในพันธุเนี่ย จะมีความมั่นคง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีหลักฐานมั่นคงเกิดขึ้น มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง หรือที่ทำหากินเนี่ย จะชั่วคราวหรือถาวร ต้องไปดูด้วยว่าพื้นเดิมเราเนี่ย ดาวอังคารน่ะ ได้ตำแหน่งอะไร แล้วรอบอายุอีกดาวอังคารคุณตำแหน่งอะไรนะคะ อันนี้ต้องมีมันจะแตกต่างนะของแต่ละคนน่ะ และตัวคุณเองก็เป็นที่รักของคนในครอบครัว บางคนเนี่ย จะมี ญาติพี่น้องมาเบียดเบียนบ้างนะ ทีนี้การเบียดเบียนของแต่ละคนก็ต้องดูว่า คือเรื่องอะไร มันก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นดวงของแต่ละคนเนาะ แต่ทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันมีความมั่นคงเกิดขึ้นในการสร้างหลักฐานต่างๆ หรือในการที่คุณจะมีทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านรถที่ดินเนี่ย มันเกิดจากความขยันความอดทนคุณนั่นแหละ มันถึงทำให้เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจริญสุภะใช่ไหม สุภะอยู่ในพันธุเนี่ย พี่น้องก็ถ้ามีความขยันเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีความช่วยเหลือรักใคร่กลมเกลียวกันดี ช่วย เหลือเกื้อกูลกัน หรือช่วยกันสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในครอบครัวคุณเอง โดยที่ว่าบางคนอาจจะมีการ ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันไหม หรือบางคนนี่มีโอกาสได้บ้านรถ ที่ดินที่ถูกใจคุณนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย บางที ใครที่ดูแลเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไว้เนี่ย คุณจะได้ผลตอบแทนเกิดขึ้น แต่ทีนี้ผลตอบแทนแต่ละคนนี่มันแตกต่างกันนะ ก็ลองไปดูนะคะ หรือบางคนเนี่ย จะมี คุณพ่อคุณเองหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาเยี่ยมคุณที่บ้าน ในกรณีแบบนี้นะคิดว่าสำหรับบางคนเนี่ยคุณไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ หรือคุณพ่ออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ดูแต่ละคนนะว่าจะเป็นในมุมที่ ได้รถแบบไหนรถถูกใจรถบ้านถูกใจแต่เราต้องไปซื้อแบบเงินผ่อนเงินสดมันก็แตกต่างกันใช่ไหมของแต่ละคนก็ดูกันนะ ทีนี้ ฝากไว้นิดนึงว่าในจังหวะที่ดาวอังคารย้ายมาอยู่ที่ราศีพิจิกน่ะ ดาวพุธเนี่ยยังไม่ไปนะดาวพุธยังอยู่ที่31ตุลาใช่ไหมคะคาบเกี่ยวเนี่ยระยะเวลา 5-6 วันเนี่ย เคยบอกว่าพุธกับอังคารเนี่ยอยู่เนี่ยพุธอยู่ในอังคารหรืออังคารมาจรเจอพุธเนี่ยคือเป็นคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งดูดีๆค่ะใครที่ทำอะไรเกี่ยวเรื่องของคนในครอบครัวเองหรือเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรต่างๆเนี่ย แล้วคิดว่าไงอาจจะมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกันหรือมีคำพูดอะไรที่ทำให้แต่ละฝ่ายไม่พอใจซึ่งกันและกันก็ได้นะอ่านดูดีๆหรือเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆก็ได้ค่ะ รวมถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆมันจะมีความแฮงเกิดขึ้นก็ได้ และข้อมูลข่าวสารที่คุณได้ยินมาช่วงนี้ อาจจะไม่ใช่ข่าวจริงก็ได้นะคะเพราะว่าจะมีช่วงจังหวะที่ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยองศาเขา สัมพันธ์ถึงกันเนี่ย มันจะมีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ลองไปปรับใช้ดูนะโดยเพราะว่าบางทีอ่ะ มันเกี่ยวเรื่องคำพูดแหละ คำพูดเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย ก็ถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้มองอย่างนี้อย่างหนึ่ง 5-6 วันเนี่ยถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวเรื่องของบ้านในที่ทำงานเองในครอบครัวเนี่ย ระมัดระวังนิดหนึ่ง ถ้าคุณรู้แล้วนี่ คุณรู้แล้วมันมีกรอบระยะเวลาอยู่แค่นี้ เราทำอะไรก็ตามเรื่องของสัญญาอ่านอะไรให้ดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณคุณที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ